เก๋ไก๋น้ำตาคลอ ไม่ใช่ไม่ดูแลพ่อ แต่ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าต้องอยู่กับพ่อด้วยตลอดเวลา แล้วจะหาเงินจากไหน ลูกแต่ละคนก็มีหน้าที่ แต่ก็ไม่ได้ทิ้ง ซึ่งพ่อก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวเอง นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญในชีวิตของเก๋ไก๋ กับการจากไปของคุณพ่อมงคลแซ่จง ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเรื่องครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องที่พูดยาก และที่ผ่านมาเธอเคยขอพ่อเอาไว้ว่า อยากจะให้พ่ออยู่ในที่ที่มีคนดูแล แต่พ่อก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว เพราะว่าท่านรักอิสระ ซึ่งเก๋ไก๋เองก็ได้เปิดใจที่ผ่านมาคุณพ่อป่วยมาตลอด ถึงอย่างนั้นท่านก็ยังรักอิสระมากๆ มีช่วงที่อยากจะพาพ่อไปรักษา แต่ท่านก็รู้สึกว่าอยากจะรักษาด้วยตัวเอง เวลาที่มีอะไรเขาก็จะโทรมาคุย อยากได้อะไรเขาก็จะโทรมา โดยช่วงที่พ่อป่วยตอนแรกนั้นก็คืออายุ สิบเจ็ด ปี เพิ่งเข้าแคสงาน ยังไม่มีเงินรักษาพ่อ และพอที่เก๋ไก๋เริ่มตั้งตัวได้ ก็ส่งเสียดูแลค่าใช้จ่ายให้พ่อเองมาโดยตลอด ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา พ่อเลือกอยากจะไปใช้ชีวิตที่เป็นธรรมชาติ มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจ และคุณพ่อก็เลือกที่จะไปอยู่กับคุณยาย ด้านพี่ชายของเก๋ไก๋ก็พูดเอง ที่ผ่านมานั้นมีญาติพี่น้องของคุณแม่ ที่คอยแวะเวียนมาหาดูแลอยู่ตลอด ที่มาอยู่ต่างจังหวัดนั้น เพราะว่าพ่อมาขออยู่เอง เพราะว่าพ่อเบื่อชีวิตในกรุงเทพ และต้องการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ